ช่วงแอบแทงข้างหลัง
กลับมาตีท้ายครัวนะฮะอย่างที่บอก
รู้สึกอบอุ่นมาก
ละครเรื่อง
เพลิงฉิมพลี
พลีอ๋อเด่นคุณ
พลีพลี
พลี
พลีครับ
พลีแหมละครก็ดังข่าวของคนในกองถ่ายก็ดัง
เริ่มจะพูดจริงเหรอ
หนูเงียบๆนะคะไม่ใช่เรื่องของหนูนะคะ
ต้องยกมือนะคะหนูต้องยกมือนะคะ
คุณจะ
ช่วยจับนางไว้หน่อยนะคะหนู
เก็บไว้ต้องยกมือนะ
หนูอย่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไปไปค่ะไปไปไปอยู่ที่หนูพี่จะถามฉันนี่ค่ะ
หนูอยากจะช่วยเขา
มีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับพระเอกในเรื่อง
โอ้ยไม่มีหรอกคือความจริงแล้วเรื่องเนี้ยเนี่ยจะเป็นรุ่นแบบเนี้ยกันทุกคนแล้วก็คือจะสนิทกันเหมือนเป็นแก๊งกันพี่เอ็กซ์ก็นับเป็นคนในแก๊งนะคะอะไรอย่างงี้
ก็เลยแบบร่วมกับเขาด้วย
แล้วมันเหมือนเป็น feel แบบถ่ายต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เชิญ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 
พูด
ฮัลโหล
บ้าเปล่า
เช็ดไม้ให้ไง
เหรอต่อค่ะ
โอ้ยคุณมดดำ
คือส่วนมากเนี่ยแหละจะสนิทกันกับกับแก๊งเด็กๆมากกว่า
แก๊งเด็ก
อาจจะเป็นด้วยอาจจะเป็นด้วยตัวบทด้วยรวมก็ได้อาจจะเป็นด้วยตัวบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นชายเป็นแบบถ้าเอาตามภาษาบ้านนอกคือตบจูบ
เวลาเวลาพี่หนุ่มรับโทรศัพท์ไปเลย
ไม่เป็นไร
มาต่อ
ก็คือมันคือเป็นแบบละครตบจูบคือรักก็แบบรักรักแบบพวก love scene อะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูเป็นแบบไปในทางนั้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
ไม่มีอะไรมันในละครเนาะ
อย่าง love scene love scene หลังน้ำตกเป็นยังไง
โอ้ยอันนั้นยังเบาๆเลยเพราะว่ามันมันเป็นต้นเรื่องก็จะเป็นแบบว่าอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็ตัวเปียกๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยภาพมันทำให้แบบเออจินตนาการต่ออะไรแบบนี้
มันดูแบบว่า
เออก็เลยดูว่าผิว
ในน้ำตก
ใช่
สี่ชั่วโมงเหรอ
สี่ชั่วโมง
ไม่เปื่อยหมดแล้ว
เปื่อยอยู่นะโอ้มันถ่ายยากด้วยค่ะแล้วคือมันเอากล้องไปข้างหลังได้แค่สองตัวอย่างมากอย่างเงี้ยทุกคนก็อยู่ในน้ำกันก็โอ้โห
คุณคุณหน่อยล่าสุดมีกระแสข่าวมาพาดพิงไปถึงสาวสวยท่านหนึ่ง
ปอยตีชาดา
คุณเอ่ยเลยได้นะ
ได้
รู้สึกยังไงบ้างถอนหายใจถึงขั้นถอนหายใจเลย
ผมก็ต้องยอมรับผิดครับเพราะว่าเป็นเรื่องความปากวัยรุ่นของผมความปากเสียของผม
ครับ
ผมแย่มากฮะแต่เอาความจริงคือผมผมไม่มีอะไรเลยผม happy กับเพศที่สามมากผมเกิดมาโตมากับเพศที่สามตลอด
พี่ก็เป็น
พี่ชายผมก็เป็นครับ
หมายพี่ชาย
พี่ชายก็เป็นเกย์
พี่ชายคุณและเนี่ยอันนี้ด้วยไหม
เป็น
แม่
เป็นผู้ชายเรียบร้อย
ไม่ต้องถามช่างแต่งหน้าช่างผมผมอยู่กับเพศที่สามตลอดผมรักกันผมคุยกันผมพูดอะไรอาจจะแรงกว่านี้ได้ซ้ำ
แต่วัยรุ่นไงก็เลยไปเม้น
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดได้ยังไง
ผมนอนหลับในคืนนั้น
ไม่ต้องตื่น
ปกติตอนเด็ก
เชื่อเชื่อ
และ
นอนหลับคืนนั้นนอน
โอเค
ไม่หลับ
เอาเอาไม่ต้องขนาดนั้นนะ
เอาเป็นว่าเขาไปเม้นในไอจีคุณปอย
เดี๋ยวถามมันจะร้องไห้
เขาจะร้องไห้แล้ว
เสียใจเสียใจ
แย่มาก
มันเสียใจ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเขาไม่ได้มีเจตนาหรอกจริง
ไม่ได้เจตนา
เนี่ยให้เขาพูด
โอเคสุดท้ายอยากจะบอกอะไรเขาอ่ะคนที่แบบว่าไม่เข้าใจเราตอนนี้อ่ะบอก
ขอโทษนะครับขอโทษทุกคนคือผมร่วมงานกับเพศที่สามตลอดผมรักเขามากรักทุกคนมากที่เป็นเพศที่สามไม่เคย คิดแม้แต่เหยียดสักครั้งเดียวครับขอโทษไปทุกคนนะครับ
ขอโทษคุณปอยด้วย
ขอโทษคุณปอยด้วยครับ
แล้วนี่มีโอกาสคุยกับพี่ปอยแล้วด้วย
ครับมีโอกาส
บอก
ขอโทษ
บอกพี่ปอยพี่ปอยว่าไง
ตอนนั้นผมก็ยังแบบมึนๆอยู่เพราะแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วพี่เอก็โทรมา
เพิ่งอาบน้ำเสร็จต้องบอกด้วย
แล้วแบบเฮ้ยตัวเรื่องใหญ่เลยเหรออะไรคือแบบ ตอนนั้นผมเพิ่งตื่นนอนมา
ไม่ทันคิด
แล้วก็แบบ
นอนในคืนนั้นด้วยไง
แล้วก็แล้วก็โพสต์ลงไอเห็นน้องผมก็เลยโพสต์ไอจีด้วยกันที่ผมกับน้องคนนี้จะเป็นคนพูดแรงกันมากแล้วก็เล่นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันทุกวันไปกินข้าวด้วยกัน
แล้วคุณปิดไอจีเลยไม่เล่นแล้ว
ใช่ครับผมปิดไอจี
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณพ่อผมบอกว่า เอออย่าไปดูเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าอย่าไปดูอะไรถ้าจะให้มันเสียให้มันเรารู้สึกเสียใจอย่างเงี้ย ทางบ้านเขาก็ happy เขาก็หัวเราะยิ้มกับผมไอ้ผมรู้สึกดีตอนที่กินข้าวด้วยกันแต่ตอนที่แยกกันนอนผมให้ผมรู้สึกแย่
แล้วไปคุณ
ไม่ได้กับพี่ถามเลยดิเขาอยู่ในกองเขาเป็นอย่างนี้ป่ะ
ไม่เป็นคน
เขาเป็นคนยังไงอ่ะ
คนตลก
เออเป็นคนแบบ
คนที่
เด็กอะ
แกล้งเนาะ
เอาจริงๆแล้วเด่นคุณเด็ก
ใหญ่แต่ตัว
พี่หนุ่มมาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบเก้า
ไม่เคย
เพิ่งสิบเก้าจะยี่สิบนะ
ยี่สิบ
อะไรนะ
น้องเป็นคนไม่เคยกรองอะไรแล้วก็ไม่เคยกลั่นกรองอะไรทุกอย่างมาจากใจน้องแล้วน้องก็แบบเป็นคนซื่ออะค่ะ
เออเป็นคนซื่อ
มันทำให้น้องยังไม่โตพอที่น้องจะระวังในความห่างของตัวเอง
ดวงจะร้อง
คือเป็นเด็ก
จะร้องไหมจะร้องจะร้องไม่เดี๋ยวถามในละครสักนิดนึงถามในละครหน่อยเห็นบอกมีฉากบูด้วย
เออ
ใช่ไหมฮะ
นี่เขาจะ
ใครบ้าง
บูเยอะหน่อย
บูกับเต็งหนึ่งแล้วก็คุณอ้ำ
ส่วนใหญ่จะโดนกระทืบ
โดนคุณอ้ำ
ใช่ครับ
มีมีพลาดบ้างไหมเขาขุนศึกนะ
ได้ว่า มีไม่พลาดบ้างไหม
โดนตลอด
โดนตลอดแต่ว่าคือต้องคุยกันก่อนว่าแบบอยากให้มันสมจริงแต่ว่าก็อยากให้ อย่าคัดบ่อย
นี่ไงเขาจะเจ็บ
เจ็บแต่เจ็บเหรอ
เขาต้องเล่นจริงเลยใช่ไหม
ปกติไม่เคยเล่นบูเนาะ
ท่าทางเขาแรง
คุณมีไหมคุณมีเข้าฉากกับพี่อ้ำไหม
นี่เข้าบ่อย
บูกันเป็นไง
ผมเป็นคนจากวันแรกบูไม่เป็นและอาตูนส่งไปเรียนที่อาจารย์ ที่
โอเคโอเค
เอางี้เดี๋ยวฟังคำถามพี่มีบูกับอ้ำไหม
มีมี
เออตอบแค่นั้น มีมีบูกับอ้ำนะเจ็บตัวบ้างไหม
สงสารกัน
เจ็บครับแล้วแบบคือมันจะมีฉากนึงที่ผมวิ่งเข้าไปแล้วพี่อ้ำต้องต้องถีบแต่พี่อ้ำไปต่อยแล้วมันโดนคางผมก็มีแค่นั้นเอง
แล้วทำไมไม่มันไม่เอาคืนอ่ะ
detail
พี่ฮะ
มันมีโดนเขาบ้างไหม
ก็มีแบบคือผมจะใส่กำไลที่เป็นเงินแท้แล้วต้อง กดคอลงไปมันแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นตรงมีรอยเลือด
อ้ำเขาชอบนะเขาชอบอะไรอย่างนี้นะเขาชอบ
ใช่ครับเพราะตอนบู๊เสร็จพี่อ้ำเขาออกไป
อ๋อเขาชอบเขาชอบ
เขาชอบ
พลัง
ขยี้มาขยี้มา
วันก่อนผมไปไหว้พระบ้านคุณมดดำ
เห็นบ้านเขาเป็นวัดเหรอฮะ
ไหว้พระอย่างนี้นะ
ติดกล้าม
ผมเห็นข้างหลังผมคิดพ่อแอร์ผมจะมีหวัดดีผมคิดเอาอ้ำ
เขาติดกล้าม
อ๋อเห็นข้างหลังเห็นข้างหลัง
เห็นข้างหลัง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนัทคุณนัทมีเรียอยากกินปูเออเดี๋ยวอ้ำแกะให้นะ
อ๋อเออหนุ่มอยู่ตั้งแต่จีบกันใหม่ๆเลยเนาะ
นี่แล้ว
มาพูดถึงตรงนี้หน่อย
แล้วใครในเนี้ยโดนโดนใครที่โดนคุณตู่นพล เม้งมากที่สุด
โอ้โห ยังต้องถามอีกฮะ
โดนอะไรบ้างโดนอะไร
ทำไมอ่ะ
เอาเรียกได้ว่าเป็นคนเดียวที่หนูเคยเคยเห็นและได้ยินมานะโดนอาตู่ถีบกลางกอง
ทำไมอ่ะ
อาตู่ถีบกลางกองเลยเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นซีนที่เด่นต้องเข้ากับทอม แล้วเด่นตอนซ้อมดันไปถีบทอมจริงอาตู่ก็เลยแบบถีบเด่นป้าบอ่ะเป็นไงรู้สึกไงอะไปถีบเขาอะเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่เด่นคุณไม่เป็นอะไรเลยนะอาตู่เซ
ถีบถีบต้นไม้อะเหรอ
เด่นคุณยืนนิ่งเลย
นี่แต่เด่นคุณนี่เพิ่งเข้าวงการมาแต่ได้ฉายาแล้ว
ฉายาอะไรกัน
จตุรเทพ
เฮ้ย
หนึ่งในจตุรเทพ
ดูดีนะดูดีดู
นั่นเดชมาริโอแล้วก็เด่นคุณหนี
โอ้ยอย่าไปเทียบกับพวกเขาเลยฮะ
แล้วจตุรเทพมาไง
มาริโอเลยไม่คือในกองเนี่ยมันจะมีสี่หน่อสี่หรือห้านี่แหละที่เป็นเป็นกลุ่มหนุ่มกลุ่มบุตรกลุ่มผู้ชายที่
เอาแค่ว่า ไม่ใช่พี่อ้ำคนเดียวอ่ะที่เหลือโดนหมด
ใช่
เป็นกลุ่มคนที่อาตู่เนี่ยจะหมายหัวมากว่าเวลาต้องถ่ายกลุ่มนี้เนี่ยต้องให้เวลาเยอะกว่าปกติหน่อย
เพราะจะต้องเทกันสะบัดเลย
เด่นคุณเนี่ยฉากเดียวแล้วไม่มี dialogue ด้วยก็สามารถ
ใช้เวลา
ลูกขนทองทั้งกองได้
นี่นี่ต้องถามนี่คู่กัน
ใช่
นี่นี่นั่งจะร้องไห้
ทำไม
อ่ะ
โอ้โหน้องส่งอะไรพี่เหมือนพี่ยืนเล่นอยู่คนเดียวน้องอ่ะพูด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  เด่นพี่ไม่รู้สึกอะไรกันที่
เอางี้
พูดออกมาเลย
ไหนลองไหนลองท่องบทดิลองลองเข้าฉาก
ซีนนี้เป็นซีนที่เด่นคุณเข้าฉากกับเบลล่า ตัวแทนอาตู่นพลเป็นลูกสาวอาตู่นพล
โอ้โห
ใช่ครับผมเป็นฉากที่เด่นคุณต้องเข้ากับเบลล่าเขาเนี่ยเขาเนี่ยเสียใจมากที่เบลล่าเนี่ยไปโดนทำร้ายเขารักเบลล่ามากในเรื่องแล้วคือว่าฉากฉากนี้เนี่ยตั้งแต่กินข้าวเสร็จ
ตอนเช้า
เมื่อตอนกลางคืนตอนตอนเช้ามีอีกฉากหนึ่งหนักกว่าอีกตั้งแต่แสงหมดยันสี่ทุ่ม ฉากเนี้ยฉากเดียวแล้วมันพูดคนเดียวด้วย
อะไรนะ
ว่าอะไรพูดอะไร
แต่มันพูด dialogue ยาวมาก dialogue ยาวมากเริ่มห้าสี่สามสองไอ้แสงคำเดินเข้ามา
พูดว่าไงจำได้แต่เขาว่าไอ้ไม่มีพ่อเพราะไอ้มีแม่
นี่นี่นี่
จำไม่ได้พูดอะไรแบบไอ้
ไอ้ทำไมเนื้อนางไปถึงก้าวอะไร
กล้ามหน่อยกล้ามกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
เอาเนี่ยเอา
ไม่ระวังด้วยนะห้าสี่สามสอง action
ไอ้เป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ มีแต่เนื้อนาง คำฝาย ได้
คุณใจเย็นๆนะฮะ
อย่าไปสนใจเขาดิเราต้องมีสมาธิ
อันนี้
อย่าไปสนใจ
เอาเข้าตรงเนื้อนางเลยแล้วกัน
เออตรงนี้ตรงนี้ edit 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 เอา edit อย่าไปสนใจเขานะ
สามสัปดาห์แล้วเนี่ย
ยังไม่นับเลยนับก่อน edit edit
edit ฮะ edit ฮะอ้าวซับหน้าหน่อยค่ะซับหน้าโอมซับหน้าหน่อยโอม ห้าสี่สามสอง action
มีเนื้อนาง คำฝาย พออุ้ยหมื่นล่า แล้วบทว่าไงต่อไม่รู้
ไปนั่ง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 
จบ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้วเลิกกองเลิกกอง ไม่ต้องเลิกแล้ว
นี่
นี่นี่
นี่คือนี่คือจำได้
อยู่ปะเนี่ยไม่อยู่
ตอนที่พลาดเป็นยังไง
ขาลงแล้วกูไม่มีวันเหล็กของตัวเอง
ถือไว้ถือไว้ถือขาลงขาลง
มาถือให้ไหม
ถูกไหมล่ะขาลงถ้าขาขึ้นจะต้องมีไมค์ใช่ไหม
ถ้าขาขึ้นนะไม่ได้เป็นดาราชั้นนำต้องมีไมค์ของตัวเอง
ถือให้ถือให้ไง
ห้าสี่สามสอง
วิ่งมา
วิ่งมา
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
นมมา หน้าลงอย่างงี้
เหนื่อยไงเหนื่อย
ปากไฟด้วย
ทำไมเนื้อนาง เพราะไอ้นั้นตรายใช่ไหม อีเนื้อนางไม่รักตาย ไอ้ไม่มีใคร นอกจากเนื้อนาง มีคำฝาย มีพระอุ้ยหมื่นล้า
หมื่นล้า
มันเรียกหมื่นล้า อุ้ยหมื่นล้า
คนเดียวที่เรียก
ไอ้จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนที่ไอ้ละและอันนี้ช็อตที่เขาจะออกไป
ตัดภาพไปที่ผู้กำกับนพพลโกมารชุนเป็นยังไง
ไอเด่น ไอเด่น
คือที่จริงอาจจะมีคำอย่างอื่น
ใช่ใช่ใช่
นี่
อะไร
ทีแรก
ไว้มึงก็ขาลงนะไม่มีไมค์ของตัวเอง
ไม่ ถ้าเป็นตูใช่ไหม อันอยู่หน้าจอจะนั่งอย่างนี้ดูเด่นคุณอยู่เลยไอเด่นมึงเล่นดีสิวะแต่เขาจะเลี้ยงนกอยู่ตัวนึงชื่อโกเด็ก
เอาเลี้ยงนกเลี้ยงนก
เอาอาหารให้โกเด็กไอเด่นเล่นดีสิวะ กินข้าวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวที่ลืมไป
ไอเด่น
ไอเด่นมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
โกเด็ก
กินข้าวลูก เอาไปเอามาไอเด่นเล่นดีวะ อีโน่กิน
เรื่องจริงเหรอ อ๋อมันมีนกของเขาอยู่
นกนก
นกอะไรอ่ะ
นกตัวเล็ก
อ๋อเหรอ
เลี้ยงไปด้วยกำกับไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จะคุยกับนกน่ารักเด็กประมาณสิบเท่า
ประทับใจประทับใจอ่ะเต็งหนึ่งพูดความประทับใจก่อนดาราไม่มีระดับอย่าเพิ่งพูดนะคะไม่ไม่มีเนี่ยใช่ไหมครับเต็งหนึ่งขา
ก็ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมงาน เพราะว่าต้องบอกว่าทุกคนทั้งทีมงานด้วยและนักแสดงทุกคนตั้งใจมากอะไรเงี้ยรวมถึงมันด้วยนะครับ
คุณเขาเขาเขา
ทุกคนคือน้องมันก็ยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจกันหมดเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ดูละครที่ภาพสวยมากๆ แล้วก็บทละครสนุกอะไรเงี้ยก็เลยยอมยอมเหนื่อยแต่ว่าก็สนุก
อย่าลืมนะคะขอฝากละครเรื่องเพลิงฉิมพลีนะคะ อาจจะมีข่าวอะไรบ้างคือบางทีเนี่ยพระนางเขาต้องเล่นคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะบางคนเขาอาจจะคิดว่าเอออย่างง้นอย่างนี้เกินเลยไปหน่อยจริงๆก็เป็นเพราะว่าเพราะเพราะเป็นด้านการงานมากกว่านะคะ ตามบทก็อย่าไปคิดมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพิ่งเข้าวงการ
เด่นคุณ
ครับ
มีมีมีอยู่มีไมค์อยู่มีไมค์
มีไมค์ครับ
ฝากเร็วๆเลยไม่ต้องพูดยืดเยอะฝากกระชับ
ก็ฝากละครเพลิงฉิมพลีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ on air อยู่ครับ
เพลิงฉิมอะไรนะ
พลีพลี
โอเค
พลีทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มสิบห้าครับ ตั้งใจเล่นมากครับโดนด่าเยอะมากครับ
ฝากเป็นฝากเป็นภาษาอีสานด้วย
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งละครเพลิงฉิมพลีเด้ออันเอ่อวันจันทร์อังคาร
มีคำว่าแอนด้วยเหรอแอน
แอนก็แปลว่า
ไม่แอนนะแอน
ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กี่โมงจันทร์อังคารและกี่โมง
ย่ามสองทุ่มสิบห้าฮอดหาทุ่มครับ
ก็หวังว่าละครเรื่องเพลิงฉิมพลีนะคะ จะฝากแง่คิดฝากข้อคิดอะไรต่างๆให้กับผู้ชมนะคะ นักแสดงทีมงานทุกคนตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมามาก ๆ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะเชิญ
วันนี้แจมจะไปเรียกของไว้ที่สวนทุกคนให้ไหม
ยินดีค่ะ
ให้เป็น
ให้คุณเล็กไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ามามา
จักรยาน แอล เอ ครับ แล้วก็ชุดเครื่อง
ไม่น่าเกลียดพี่เอ๊
เด่นคุณเอาไหมขึ้นมาโตโต้ไหม
มันไม่มีมันไม่มีจริง
เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปขโมยของมดดำไง
ๆมันไม่มีจริงๆ
มาลุกมาลุกมารับมา
ให้มัน
ยิ้มเลยยิ้มเลยมันยิ้มยิ้ม
แน่นอนขอบคุณแขกรับเชิญสำคัญที่วันนี้เปิดบ้านเปิดออฟฟิศให้เราด้วยนะฮะขอบคุณครับคุณตู่นพพรกับพี่นุชปียนุชด้วยนะครับที่เปิดออฟฟิศให้เราครับขอบคุณนักแสดงทุกคน
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอาร์ต
กลับมาพบกันตีท้ายครัวได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ตีท้ายครัว